Anime Defender แล้ววันนี้นะครับผมจะใช้ Spirit Orb ทั้ง ห้าสิบ อันตรงนี้นะครับมาสุ่มสปิริตให้โกโจ ว้าวแค่คิดก็ตื่นเต้นละ เป้าหมายเดียวของเราในวันนี้ก็คือ True Spirit โหถ้าห้าสิบ อันไม่ได้นี่กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Defender นะครับและอย่างที่บอกไปนะครับผมมี Spirit Orb อยู่ ห้าสิบ อันนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมากดให้ตัวโกโจกันก็ไอเจ้าตัว Spirit Orb ตัวนี้นะครับถามว่าฟาร์มยากไหมนะครับก็ค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็มีวิธีได้มันหลากหลายทางเลยนะครับหนึ่งนะฮะที่คิดออกนะครับหอคอย ต่อมาเลยเนี่ยก็เป็นพวก Battle Pass อะไรต่างๆนะครับผมอย่างที่ สาม ก็น่าจะ quest อะไรงี้มั้งเออในร้านค้า raid ไม่รู้ขายเปล่านะฮะกูก็ไม่เคยลองเหมือนกันอ่าอ่าหรือว่ามันมีวิธีอื่นนะครับผมน้องๆฮะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับสำหรับคนที่เขาไม่รู้เขาจะได้รู้ว่าต้องหายังไง โดยเฉพาะกูเนี่ยจะได้รู้ว่ามันหายังไง กูจะได้หาต่อไอ้เหี้ยห้าสิบอันเนี่ยมันน้อยไป ซึ่งก็เอาจริงๆผมว่า ห้าสิบ อันในวันนี้เนี่ยมันต้องเห็นอะไรไม่มากก็น้อยนะอ่ะต่ำๆเนี่ยนะฮะกูว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องได้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็ หนึ่งจุดห้า เนี่ยเฮ้ยกำลังดี แต่แต่แต่แบบแบบ ศูนย์จุดสามไงเพื่อนคือมันเป็นอันที่หายากที่สุดไงแล้วก็อ่านจากเอฟเฟกต์มันเนี่ยโอ้โหน่าจะโกงมากๆ ไม่รู้ว่าวันเนี้ยถ้ากูไม่ได้ ศูนย์จุดสาม กูไม่นอนอืมมึงก็อย่าพูดให้เป็นลางดิก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผมช่วงนี้ YouTube มันเล่นผมอีกแล้วนะครับมันปิดการมองเห็นช่องผมโอ้คือแบบว่ายอดคนดูน้อยมากๆเลยนะครับฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันด้วยนะครับกด sub นะครับกดไลค์นะครับผมและสำคัญสุดๆเลยคอมเมนต์กันมาคิดเห็นยังไงกับคอนเทนต์นี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์มานะครับไม่เอาแบบเม้นหนึ่งเม้นสองเม้นสามนะเออคือแบบให้มันดูเหมือนมันมีปฏิสัมพันธ์หน่อยนะครับระหว่างคนทำคอนเทนต์กับคนเสพคอนเทนต์นะครับผมเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยผมก็ไปนั่งกดหัวใจไปนั่งต่อคอมเมนต์อยู่เพราะฉะนั้นนะฮะกูขอ สาม อย่างกดไลค์กด sub คอมเมนต์มาก่อนเริ่มคอนเทนต์นะกูเบาแอร์ก่อนนะครับขอสักยี่สิบสององศา เพราะกูดูทรงวันนี้กูน่าจะหัวร้อนมาก็เลือกตัวละครนะครับเราจะเอาเป็นตัวโกโจนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าลูกรักกูเลยนะครับผมเรามี Spirit Orb นะครับห้าสิบ อันภาวนาภาวนานะครับขอให้ออก ศูนย์จุดสาม เถอะเพราะว่าถ้าได้เนี่ยโกโจกูจะแม่งโคตรโหดโคตรหื่นซึ่งปกติพี่แกก็หื่นพี่แกก็เกเรอยู่แล้วนะฮะดูจากการแหวกเสื้อนั่นสิโอ้ยเหี้ยเห็นแล้วขนลุก Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ วี พี Server รับกดผล Blox Fruits รับกด game pass All Star Blox Fruits เลขทุกแบบเลยที่กด gift game pass ได้ ซึ่ง rate ดีมาก และยังมีไก่ตัน Blox Fruits ขายนะครับผมซื้อง่ายนะครับแค่เติมเงินกดซื้อได้รหัสใครสนใจนะครับลิงก์แฟนเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนนะครับและหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายเลย และตอนนี้เขามีบริการใหม่นะครับเติม Robux แบบกลุ่มเติมปุ๊บเข้ารหัสทันที แต่เติมครั้งแรกเนี่ยต้องเข้ากลุ่มอย่างน้อย สิบห้า วันนะครับแต่เติมครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องรอเลย <coughs> อย่าลืมไปช็อปกันมาลุยนะครับห้าสิบ ครั้งนะครับรอบแรกปั๊บนั่นไงไอ้เหี้ยแม่งคือกูปวดหัวมากเลยเหี้ยคือมันเป็นการสุ่มที่มันมีโอกาสที่มันจะไม่ออกเหี้ยอะไรเลยด้วย ระบบเชี่ยที่แม่งกระโปกมากเลยนะครับ dev ครับมึงคิดได้ไงเนี่ยโอ้โหฉลาดมากนะครับตอนนี้กูเหลือสี่เก้าอันนะกูยกให้ dev เลยฮะมึงอะสี่เก้าไปต่อครับอ่า Crimson Spirit นะฮะมันคืออันไหนวะเนี่ยนาน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เหมือนจะแบบว่าไอ้ไอ้เหี้ยมันอันเดิมที่เราเคยได้เลยนี่หว่าคือมันจะ burn กับเลือดไหลแรงขึ้นนะนะมึงเห็นพี่โกโจกูเป็นคนสาย burn อย่างนั้นเหรอไม่ได้นะครับกดต่อ โคตรแย่เลยเฮียแม่งขึ้นมากี่รอบกูก็ไม่ชินเนี่ยอ่ะไปต่อนะโอ้ยพอแล้วมั้งเอาแบบโอ้ย Dark Spirit มาอะไรวะเนี่ย Dark Spirit นะครับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม range เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด cooldown สิบห้านะครับและดามอุ้ยไอ้เหี้ยเอาจริงเก่งนะเออคือมันบวก damage มาเพิ่มอีกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เชี่ยกูว่าจริงๆอันนี้โอเคแล้วนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนว่า but decrease damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ decrease แปลว่าลดนะฮะอ่าไม่ละนะครับกูว่าอันนี้น่าจะทรงๆตัว support มากกว่านะอย่าให้มันได้อยู่กับตัว damage เลยเชียวสสสส Starbux ร้านเติม Robux กลุ่มราคาถูกบริการฟาร์มเกมต่างๆและแถมมีตัวละครเทพ Almighty ในเกม Anime Defender ด้วยพร้อมต้องไปกด game pass และบริการต่างๆมากมายทั้งหมดนี้มีที่ Starbux นะครับผมรับประกันเลยปลอดภัยล้านเปอร์กูกดต่อครับผมเฮ้ย Crystal Spirit อ่านี่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอันนี้เขาจะบวก damage กับบอสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เฮ้ยเอาจริงเก่งนะแต่ไม่ฮะไปต่อนะครับผมโอ้โหรอบนี้มาเป็นไอซ์ไอสัตว์มึงจะมากันครบทุกชาติเลยไงเนี่ยไอซ์นะครับผม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเพิ่มในเรื่องของการ stun การ slow นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยเอาจริงได้อยู่นะโกโจเนี่ยมันก็เป็นตัว slow นะครับในช่วง late game นะครับผมก็อาจจะ slow ได้นานขึ้นงี้นะครับแต่ไม่นะครับผมตัวนี้เป็นตัว damage กดต่อสิครับผมเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยกูอ่านไม่ผิดใช่ไหมฮะ T R U E True Spirit ว้าวนะครับผมเดี๋ยวกูขอดูแป๊บนะฮะมันใช่อันเดียวกันไหมไอ้เหี้ยมันคืออันเดียวกันนะฮะน้องๆ ไอ้ไอ้เหี้ยแล้วแล้วคือมาอย่างงี้กูกูทำไงต่อแล้วครับน้องๆกูต้องปิดคลิปเลยไหมเนี่ยอ่ะยังยังยังก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะกดต่อให้หมดนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปกดตัวอื่นนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ของ True Spirit เนี่ยผมอ่านจริงๆผมก็ยังงงนะไอ้เหี้ยคือกูอยากได้มันก็จริงเหี้ยแต่กูยังไม่ค่อยเข้าใจความสามารถเท่าไหร่ใครที่รู้เนี่ยช่วยเสริมได้นะครับถ้าผมพูดผิดนะเท่าที่ผมเข้าใจมาเนี่ยนะครับคือมันจะบวก damage เพิ่มมานะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อศัตรูที่อยู่ในวงการโจมตีนะครับผมและสามารถเพิ่มขึ้นไปได้มากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่มีข้อมูลเป๊ะๆนะครับช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดคอมเมนต์ให้แต่ก็ไม่รู้สิครับน้องๆคือมันได้มาแล้วว่าแม่ก็ขอ act หน่อยละกันแม่นานๆที่จะดวงดีต่อไปนะแล้วก็เอาเป็นตัว damage เลยนะครับผมนี่ฮะฮาคาริโอ้ตัวนี้นี่ถือว่าเป็นลูกรักผมเลยนะครับเพราะมี Almighty นะครับบวกขี้สาม damage นี่คือบึ้มบั้มแน่นอนนะครับตีทีพ่อตายอ่ะซึ่งตอนนี้นะครับมันเหมือนจะมีตัว Light Spirit นะครับผมซึ่งโอ้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ถือว่าหายากนะโดยที่เจ้า Light Spirit ตัวนี้นะครับมันจะลดค่าวางนะครับผมรวมไปถึงการอัปเกรดด้วยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาจริงนี่โกงเลยนะครับผมแต่กูอยากได้ damage มากกว่าเพราะฉะนั้นนะครับกดไปเลยอ่าไอ้เหี้ยเจ๊งกูกดต่อให้อ้อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย Arcane Spirit นะครับผมมันอยู่ไหนวะโอ้ยเหี้ยแม่งอยู่บนสุดเลยนะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ความสามารถมันก็คือเมื่อโจมตีศัตรูที่มีโล่นะครับผมจะอู้คือตีเจาะเกาะเลยเหรอก็ก็ดีนะถึงแม้ว่าจะเป็นอันที่ดูจะหาง่ายสุดแต่เอฟเฟกต์ผมว่าใช้ได้นะฮะอืมคือจะว่าไปแล้วเนี่ยไอ้ระบบสปิริตตรงนี้ผมว่าเขาทำออกมาได้ดีนะคือแต่ละอันเนี่ยถ้ามันไปอยู่ถูกที่ถูกตัวเนี่ยนะฮะผมว่ามันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆอะแม้แต่อันกากสุดนะครับ Golden Spirit ตรงเนี้ยนะครับผมอันนี้เนี่ยคือมันจะบวกตังค์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยซึ่งคือถ้าพูดตรงๆนะครับมันให้มากกว่า Midas Touch อีกนะครับผมที่มันให้แค่ สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยโอ้แล้วคุณนึกภาพนะครับมีทั้ง Midas Touch มีทั้ง Golden Spirit แบบนี้นะครับโอ้โหบวกตังกันแบบรวยขี้แตกเลยป่ะตอนนี้เหลือสามสิบเจ็ดอันนะครับผมไอ้เหี้ยพูดมาตั้งนานกูกดไปสิบกว่าอันเองอะเนี่ยไอ้มันก็ต้องอย่างนี้แหละคลิปเราจะได้เวลาเยอะๆไงใช่หรือเปล่าโอ้โหไอ้เหี้ยนี่กูจำได้นะฮะไม่เอากูไปต่อนั่นไม่เอาไม่มีเลยไอ้สัตว์แล้วไปต่อเฮ้ย Mirror Spirit อันไหนนะอุ้ยหายากอยู่นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเขาบอกว่าทุกๆการโจมตีห้าครั้งเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด Frenzy นะครับผมซึ่งจะลด cooldown นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาแปดวิแล้วก็มีสิบห้า cooldown นะครับของความสามารถนี้ไอ้ไอ้เชี่ยจะว่าไปนี่แม่งโกงเหมือนกันนะเชี่ยไอ้สัตว์เอาไงดีเนี่ยอืมแต่เหมือนในความสามารถตรงนี้กูจะคุ้นๆนะครับเหมือนกูเคยเขียนอะไรประมาณนี้ส่ง dev ตอนที่เกมมันมันจะเปิดอะคือมึงเอามาใช้ตอนนี้เหรอฮะหรือยังไงอ่าไอ้เหี้ยกูว่ามันก็โอเคมั้งไอ้เหี้ยแต่เราเราจะต่อดีไหมอะและยิ่งตัวละครเราแม่งมันมีคีอยู่แล้วด้วยแบบนี้ไอ้เหี้ยมันจะยิ่งตึงไปอีกนะพอมันอยู่ในสถานะนั้นน่ะอ่าลองเปลี่ยนตัวละกันนะครับผมเอาไอ้เหี้ยตัวไหนดีวะเนี่ยตัวนี้ละกันนะครับผมไม่รู้ได้ใช้ไหมนะครับผมแต่มันก็พอมี damage นะครับลุยเลยโอ้โหลุยต่อโอ้โห golden ไม่เอาไอ้ arcane ไม่เอา crimson ไม่เอาไม่มีเลยเกมบอกมึงขอเยอะไปอ่าเราไปแบบช้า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  arcane ไม่เอาสตเอ้ย storm อะไรวะอุ้ย storm แม่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ลด cooldown ยี่สิบห้าเปอร์ไอ้เหี้ยโกงไอ้สัตว์โกงสัตว์เลยและแม่งเหมาะกับไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับผมยิ่งมันตีเร็วมันก็แปะ debuff เร็วนะครับตัว damage เรายิ่งทำ damage ได้มากขึ้นเห็นปะนะมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง ศูนย์จุดสาม หรอกนะครับแต่ว่าถ้าได้มามันก็ดีนั่นแหละแต่ว่าพอเราได้อันอื่นมาเนี่ยเราต้องวิเคราะห์จากตัวละครเรานะครับพอเวลามันได้แล้วมันจะดีไหมซึ่งในจังหวะนี้ผมให้ผ่านนะครับสำหรับวันนี้อ่ะกูเปลี่ยนตัวต่อเลยนะให้เหี้ยกูเป็นตัวไหนดีวะเนี่ยไอ้ยาทรงจินอูไหมไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมอ่ะกดเล่นๆขำๆฮะดาไอ้ dark ไม่ดีเหี้ยกูจำได้ลด damage อ่ะต่อไม่มีต่อไม่มีต่อโอ้ยคริสตัลว่ะคริสตัลคือ increase damage ดิโอ้ผมว่าไม่โอเคนะครับผมกดต่อฮะไม่มีกดต่อ golden กดต่อ crimson กดต่อโอ้โหอะไรวะเนี่ย galactic นะครับผมซึ่งมันคืออันไหนนะนะโอ้โหเฮียแม่งอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้เหมือนจะบวก damage และ range ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวก crit chance มาด้วยยี่สิบนะครับผมแล้วก็ลด cooldown อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กากนะครับไม่เอานะครับกดต่อไปเลย golden อีกแล้วไปต่อมึงมาสักไอ้เหี้ย dark dark กูไม่เอาอา arcane กูไม่เอาไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันวนๆอยู่ สองสาม อันนี้วะเนี่ยหากูชักจะไม่พอใจไม่พอไม่พอไอ้เหี้ยจะหมดแล้วนะพอ กูว่าสักพักกูได้พอจริงๆแล้วอะกดต่ออา golden อะกดอา double golden อา triple golden อามาไอ้เหี้ยมันวนกลับมา dark อีกแล้วอ่ะห้าครั้งสุดท้ายแล้วนะฮะสี่อุ้ยไฟไอ้ไฟอันนี้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกๆการโจมตีหกครั้งนะครับจะเกิด burn นะครับผม dealing หกสิ สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็คือตัวไม่ burn กลายเป็น burn ได้เลย ซึ่ง damage burn เนี่ยมันจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage หลักนะครับ แล้วก็มันจะ burn สามวิ ก็เหมือนจะดีนะแต่ไม่นะครับผมกูไปต่อสิครับ โอ้ย light ว่ะ light นี่คือลดค่าวางนี่ว่ะนะครับผม ซึ่งถามว่าดีไหมมันดีนะครับผม แต่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลยสามครั้งอ่ะกูควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้วะไอ้อยากกูว่าพอดีกว่านะครับสามทีมันหวังอะไรไม่ได้นะครับผมอ่าตอนนี้กูกดให้ใครดีเนี่ย เอาเป็นนักสืบแล้วกันนะครับ ลูกรักผมนะครับผมจัดไปฮะสามครั้งสุดท้ายป้าเข้าไปไอ้เหี้ยไม่ออกนะครับป้าอุ้ยไอซ์ว่ะแหมแล้วตัวมึงเป็นไฟเสือกได้ไอซ์เฉยไอซ์นี่คืออะไรครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้โอ้ยเหี้ยแม่งไอตัวเหี้ยแม่งไม่ได้ stun slow อยู่แล้วครั้งสุดท้ายนะครับผม ป้าบ golden เจ๊ง มาสรุปผลประกอบการกันดีกว่านะครับโกโจนะครับเรากดได้ True Spirit นะครับผมส่วนฮาคารินะครับเรากดได้ Mirror อัศวินโพนี่เทลนะครับเรากดได้ Storm นะครับผมส่วนไอซงจินอูเนี่ยนะครับกดได้ Light อ่ะสี่ตัวนี้น้องๆว่าคุ้มไหมฮะสำหรับวันนี้ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะ แต่กูจะไปนอนแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กด sub กดคอมเมนต์ด้วยแม่แต่ไม่ว่ามึงจะพูดยังไงนะกูว่ากูดวงดีแล้วแหละวันเนี้ย